สวัสดีค่ะนินะคะจากช่อง Ni Nin in Myanmar นินินเชียงตุงค่ะเมื่อคืนก็ได้ดูไลฟ์สดเวทีนางงามการแข่งขันเวทีนางงามเหมือนกันนะคะแล้วก็จะมีคนรู้จักเพื่อนอย่างเงี้ยเนาะเวลาเขาดูไลฟ์สดแล้วถ่ายทอดสดแล้วเขาก็จะโพสต์ลงตามความคิดเห็นของเขาก็คือดูไปด้วยนะตอนนั้นเขาคิดอะไรเนาะเขามีความคิดเห็นอะไรเขาก็โพสต์ตอนนั้นเลยอย่างเงี้ยค่ะอย่างเช่นคนรู้จักคนนี้นะคะตอนที่เริ่มแข่งขันเขาก็โพสต์ก่อนเลยเป็นโพสต์แรกนะคะว่าโอ้อินเดียรอบนี้สวยมากประมาทอินเดียไม่ได้ไม่ว่าจะเป็น evening gown ชุดราตรีนะคะออร่าหรือความสวยงามอินเดียเด่นมากอันนี้คือโพสต์แรกของเขานะคะส่วนโพสต์ที่สองของเขาเนาะเขาก็โพสต์ว่าคำถามสำคัญมากแต่คำตอบคือ จะแปลเป็นภาษาไทยยังไงดะเอ่อคือเขาเขียนภาษาพม่าอย่างนี้ค่ะคำถามสำคัญมากแต่คำตอบคืออ่อนแรงมากไม่มีแรงเลยประมาณนั้นนะคะนี่ก็ไม่รู้ว่าแปลเป็นไทยยังไงดีอันนี้คือโพสต์ที่สองของเขานะคะแล้วทำไมจะต้องเล่าถึงคนรู้จักคนนี้ที่เขาชอบโพสต์ที่เขาคิดอะนะตอนที่เขาดูถ่ายทอดสดไปด้วยนะคะก็คือคลิปนี้เนี่ยอยากอยากจะแชร์เรื่องของคนนี้ให้ฟังนะคะก็เลยเล่าเรื่องของเพื่อนคนนี้หน่อยเนาะแล้วตอนที่เมียนมาน้องแต่แต่เนี่ยเนาะก็ได้อันดับที่สามนะคะ second runner up นะคะโอ้ตอนนั้นนี่ก็ดูไลฟ์สดอยู่เนาะก็มีคน เมียนมาหลายคนมากที่เข้าไปคอมเมนต์ด่านู่นนี่นั่นนี่ดูแล้วแบบส่ายหัว มาอีกละกลุ่ม toxic พวกนี้นี่นะคะแต่ก็ไม่ได้สนใจอะไรมากนะก็ดูไปให้กำลังใจ มิสคนอื่นๆไปก็เชียร์อินเดียอยู่เหมือนกันเพราะเขาสวยเขาตอบคำถามดีแล้วคือคือเขาเก่งมากแค่ชุดราตรีของเขาอ่ะก็คือเด่นกว่าคนอื่นแล้วเนาะทีนี้พอ อินเดียเนี่ยได้ winner ก็คือได้เป็น queen ได้มงได้มงละเนาะเพื่อนคนรู้จักคนนี้เขาก็โพสต์แสดงความยินดีนะคะ congratulations อินเดียคืออินเดียสวยมากหุ่นดีมาก สมอง brain ก็มี body รูปร่างก็สวยนะคะแล้วก็ beauty ความสวยงามคือเขาก็เหมือน ชมอะนะในความคิดของเขาอะไรยังไงเขาก็ชมนี่ก็เห็นโพสต์ของเขาขึ้นมาตลอดจากที่ ชนะแล้วนะคะไลฟ์สดจบแล้วนี่ก็ไม่ได้ดูข่าวอะไรต่อละเพราะว่าอีกวันหนึ่งตอนเช้าอ่ะนี่มีสอบนะอ่าหลังจากนั้นนี่ก็เข้านอนพอตื่นเช้าขึ้นมาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาปุ๊บโอ้โห ดราม่านี้เต็ม feed ไปหมดเลยนะคะหนักกว่าเมื่อ สองสาม วันที่แล้วแล้วอีกนะคะมีดราม่าอะไรบ้างนะคะก็ดราม่าที่ตอนเมียนมาได้ที่สามก็คือ second runner up เนาะหน้าน้องก็แบบยิ้มเจือนอ่าอันนั้นด้วยนะคะแล้วก็ ออตอนที่น้องลงเวทีมาแล้วพี่เลี้ยงแอนดีของน้องอะเนาะที่แบบไปเอามงมงกุฎของน้องออกอะ แล้วก็ดึงสายสะพานน้องออกด้วยเอออันนี้ก็ ก็ไม่สมควรเนาะ เป็นดราม่าก็ก็น่าจะแล้วแหละนะคะเพราะว่าควบคุมอารมณ์ตัวเองต่อหน้าสาธารณะไม่ได้เนาะแล้วก็หลายเรื่องมากนะคะหลายเรื่องมากส่วนเรื่องเอ่อความคิดเห็นดราม่าที่พี่เลี้ยงแอนดีไปดึงมงกุฎกับสายสะพายอันนั้นเดี๋ยวมาทำอีกคลิปหนึ่งนะคะส่วนคลิปนี้ที่อยากจะเล่าก็คือคนรู้จักที่เขาโพสต์สิ่งที่เขาคิด ตลอดตอนที่เขาดูถ่ายทอดสดอะค่ะเขาโดนทัวร์ลงเขาโดนทัวร์ลงแล้วแบบโดนลงแบบโอนหนักด้วยนะคะเพราะอะไรก็คือโพสต์ที่เขาแสดงความยินดีแล้วก็เหมือนชมอินเดียนี่แหละนะคะเป็นจุดเริ่มต้นมีหลายคนที่หมั่นไส้เขาเนาะก็มากันแนะกันแหนเขาประชดเขาอย่างโน้นอย่างนี้ค่ะแล้วเขาก็มาโพสต์อีกโพสต์นึงว่า เมียนมาคือประเทศของเราที่เป็น representative เราให้กำลังใจอยู่แล้วแต่อินเดียคือสวยมากไม่ว่าจะเป็นรูปร่างนะคะ body ความสวย beauty แล้วก็ brain นะคะสมองแล้วก็ business ทางธุรกิจอะไรคือเขาเด่นกว่าเราเยอะอันนี้เราต้องยอมรับนะคะคนที่สมควรจะได้เขาก็ได้แบบสมศักดิ์ศรีไปแล้ว แล้วทำไมที่ฉันเขียนแล้วทำไมที่ฉันเขียนว่าชอบอินเดียทำไมจะต้องมาด่าฉันกันด้วยนะคะ แกลนก็คือ อะไรอะไทเทอร์ ไทไทเทอร์ แกลนก็คือไทเทอร์อืม แกลนก็คือไทเทอร์ จะจะแปลยังไงดีอะแถวเนี้ย คือมันสมเหตุสมผลกันแล้วนะคะ evening gown ชุดราตรี question and answer คำถามคำตอบออร่านะคะออร่าเนาะคือเขาอะเด่นเด่นแบบเห็นได้ชัดอันนี้พวกเธอต้องยอมรับนะคะโอ้ยคนเรานี่ก็ยากจริงแท้หนอแล้วเขาก็เขียนอิโมจิหัวเราะนะคะแล้วเขาก็เขียนเป็นภาษาอังกฤษว่า this is not a cooking show อ่ามันมันเป็นคำแสลงเนาะแสลงที่ที่เหมือนกับว่ามันไม่ใช่เตรียมกันไว้แล้วนะประมาณนั้นนะคะโพสต์นี้แหละที่ทำให้ทัวร์ลงเขาค่ะแล้วเขาก็ส่งมาให้นี้ดูด้วยนะคะนี่ก็แบบอืมเนาะเดี๋ยวเราไปดูคอมเมนต์บางส่วนกันนะคะมีทั้งคนที่เห็นด้วยไม่เห็นด้วยแล้วก็มาด่าเขาก็เยอะแยะไปหมดนะคะคอมเมนต์ที่หนึ่งค่ะบอกว่าจริงๆเลยนะคะในไลฟ์สดแกลนทีวีในคอมเมนต์ก็ไปดุมด่าเขาอินเดียสวยออร่าขนาดนี้ถ้าเทียบกันห่างกันเยอะมาก ซี เจ ตอนเดินแคทวอล์ก สวยออร่ามาก they do deserve it เนอะฉันชอบงานปีนี้จริงๆนะคะอันนี้คือคอมเมนต์แรกเนาะพอคอมเมนต์ที่สองนะคะเขาก็เขียนว่าอยากให้ได้ first runner up นะคะที่สองแต่พอรอบสุดท้าย evening gown ชุดราตรี อยากจะถามว่าใส่สีชมพูอ่อนออกมาทำไมนะคะอินเดียคือสวยมากสวยจนทำให้เกรงกลัวรู้อยู่แล้วแหละว่าอินเดียได้แน่นอนนะสวย special สวยสุดๆคอมเมนต์ถัดมาค่ะเขาบอกว่าอินเดียสมควรได้ winner พี่ที่สะดุดส้นสูงได้ที่สองสูงกว่าแต่แต่อันนี้ไม่ควรเป็นยอมรับไม่ได้นะคะ อีกคอมเมนต์หนึ่งบอกว่า ทั้งประเทศเราเชียร์ให้มิสของเราได้ winner พอไม่ได้เราก็เสียใจกันแต่เธอกลับมาพูดว่าชอบมิสประเทศอื่นก็สมควรโดนด่าแล้วแหละ ต้องดูเวลากาลเทศะด้วยว่าจะ ว่าคนโพสต์ตอนไหนอะไรยังไง <laughs> โอเคค่ะอีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะบอกว่าเฮ้ยไม่ใช่ว่าพวกเราไม่พอใจที่อินเดียได้นะแต่ลดให้เราได้แค่ที่สามเราเลยไม่พอใจกันอินเดียคือ she deserve it เนาะอินเดียเธอสมควรที่จะได้นะคะเอ่อคือต้องบอกก่อนว่าถ้าเป็นเด็กในเมืองหลวงเด็กย่างกุ้งอย่างเงี้ยค่ะนิสัยของเขาค่ะเวลาเขาพูดหรืออะไรเงี้ยเขาจะอังกฤษคำหนึ่งพม่าคำหนึ่งอังกฤษคำหนึ่งพม่าคำหนึ่งอย่างเช่นในคอมเมนต์ก็เหมือนกันนะคะก็จะเขียนแบบอังกฤษคำหนึ่งพม่าคำหนึ่งประมาณนั้นนะคะอีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะเขาบอกว่าเราพอใจเรารับได้ที่อินเดียได้ที่หนึ่งนะคะแต่ที่สะดุดส้นสูงคนนั้นได้ที่สองแล้วให้เมียนมาได้ที่สามอ่ะเราไม่พอใจส่วนอินเดีย body perfect ไหมดูช่วงที่สวมชุดว่ายน้ำก็รู้ว่าสวยจริงค่ะแล้วก็คอมเมนต์หนึ่งถัดมาค่ะเขาบอกว่าไม่ใช่ไม่พอใจที่ไม่ได้ winner เพราะเศรษฐกิจของประเทศเมียนมาเราไม่ดี เราก็ไม่หวัง winner อยู่แล้วแต่ความพยายามของเด็กควรได้ที่สองสิแต่ให้แค่ที่สามพวกเราเลยไม่พอใจกันนะคะส่วนคอมเมนต์นี้นะคะนี่อ่านแล้วนี่ก็ค่อนข้างชอบมากไม่รู้ว่าจะมาดราม่าที่ช่องของนี้หรือเปล่าไม่รู้นะคะเขาบอกว่า อยากจะบอกว่ามิสเราก็มีข้อบกพร่องที่เยอะบนเวทีไม่สามารถควบคุม reaction ตัวเองคือเลวร้ายที่สุด อย่างเช่นที่ได้ที่สองแล้ว ยังไม่สามารถแสดงความดีใจกับคนอื่นแล้วร้องไห้บนเวทีคือนะคะไม่ใช่ว่าไม่ให้ร้องไห้ เสียใจอยากจะร้องไห้ก็ควรร้องหลังเวที มิสประเทศอื่น ทุกคนที่ลงแข่ง ทุกคนก็อยากได้ winner ทั้งนั้น เธอเชื่อว่าฉันต้องชนะแน่นอน แค่ความคิดนี้ก็ผิดสุดๆแล้วนะคะ question and answer คำถามและคำตอบก็ยังไม่สมบูรณ์ หน้านิ่งแล้วตอบแบบอ่อนมาก ที่ตรงนั้นก็พลาดสุดๆแล้ว แถมพี่เลี้ยงแอนดี้ก็มาโพสต์ว่า bye forever นะคะเอ่อยังไงอะ bye bye ตลอดกาลเนาะอีกพอไม่ได้ไม่ชนะก็พาน สมควรที่จะต้องกลับมาดูตัวเองว่าเราบกพร่องตรงไหน ต้องแก้จุดไหน แต่ไม่กลับมามองข้อบกพร่องของตัวเองเลย เพราะเป็นเมียนมาเราก็ให้กำลังใจอยู่แล้ว ส่วนคนที่เขาสมควรได้มง เขาได้ไปไม่ว่าจะเป็นมิสประเทศไหน เราก็ให้กำลังใจอยู่แล้วนะคะอ่ะอีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ อีกคอมเมนต์หนึ่งบอกว่า อินเดียได้ winner อันนี้สมควร ก็คิดตั้งแต่แรกแล้วว่าเขาได้แน่นอน แต่ที่สองอ่ะ ถ้าฝรั่งเศสได้คงไม่เสียใจเท่านี้นะคะคำว่า winner winner <laughs> เยอะมากนะคะ จนนี้อ่านแล้วแบบคิดถึงน้องวินเนอร์ที่บ้านเลย <laughs> น้องหมาปอมที่บ้านนะคะ อีกความคิดเห็นหนึ่งค่ะ บอกว่า brain นะคะ brain สมองของคนนั้นดีกว่า แต่หุ่นและรูปร่าง body เราสวยกว่า <laughs> โอเค แล้วก็อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ บอกว่า cooking show ก็คือ cooking show แต่อินเดีย well deserved สมควรที่จะได้แล้วก็รูปหัวใจสีแดงนะคะ ส่วนอีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ ก็บอกว่าจัดงานให้เขาแข่งขันคนเดียวเลย แล้วก็ให้เขาชนะเลย จริงๆเลยในงานแข่งขันเราต้องชนะเท่านั้น ถ้าคิดแบบนั้นก็ไม่ควรขึ้นแข่งเวทีไหนอีกนะคะ ให้จัดที่บ้านตัวเองแล้วแข่งเองชนะเองเลย น้ำใจเมียนมา ถ้าแพ้ก็คือธาตุแท้ออก <laughs> นะคะอันอันอันนี้ก็คนเมียนมาคอมเมนต์เหมือนกันนะคะ อ่านคอมเมนต์นะ <laughs> โอเคค่ะ อันนี้ก็เเป็นเหมือนที่เขามาคอมเมนต์ใต้โพสต์ของคนรู้จักคนนี้นะคะ ส่วนมากก็บอกว่าเเขาไม่ติดใจเลยที่อินเดียชนะ แต่ที่เขาติดใจก็คือเหมือนเมียนมาคนได้ที่สองไหม ไม่ใช่ที่สามประมาณนั้นเนาะ แล้วก็คนเข้ามาคอมเมนต์ด่าก็เยอะมาก แต่คำด่าอะไรเงี้ยนี่ไม่ได้เอามาแปลนะคะ นี่อ่านแล้วนี่รู้สึกแบบ อืม <laughs> เนาะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ลาแล้วนะคะ เดี๋ยวคลิปอื่นจะมาอ่านคอมเมนต์ที่พี่เลี้ยงแอนดี้เขาเอามงกุฎกับสายสะพายออกนะคะ มีทั้งคนที่เห็นด้วย แล้วคนที่ต่อว่าเขาก็เยอะแยะมากเลยค่ะ วันนี้ลาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ